พี่ควานพาไปอาบน้ำแล้วนะคะ ยามเย็นๆนะคะ เสร็จภารกิจแล้วนะคะ ไปอาบน้ำพาแม่
โอ้ย
ใบเตยไปอาบน้ำแล้ว มาเร็วมาเร็ว
โอ้ย
เข้าคอกแล้วแล้วลูกเข้าคอกเลยค่ะ ไป เข้าคอกด้วยล่ะเด้อ ไปเลย นู่นค่ะโรงช้างอันน้อยนิดของน้องใบบัวนะคะ ก็ทำตามอัตภาพนะคะ คะแนนสะสมมานิดๆหน่อยๆก็เลย ทำโรงช้างเล็กๆขึ้นมาให้น้องใบบัวพอได้พัก ร่ม
เอาแกะแกะแกะคอแล้ว
พักเหงาคุณยาย
แกคอนอนหรอ
คุณยายก็มาสิคะถ่ายคลิป
มามาแก้ก่อนวะเขาอยู่ข้างในแล้วเขาออกยากเนาะ
มันขา
ป้าบอกให้ขอนี่เกินวันหลังขอตัวนี้ออกเลย แก้ก่อน
ถึงโรงช้างแล้วค่ะ
อะไรยาย
เดี๋ยวสักพักก็จะให้กินหัวอาหารนะคะ
ผมลง ไอ้ผู้ลงครับ ผม
คุณยายเตรียมหัวอาหารให้แม่ใบเตยแล้ว นี่ค่ะ หัวอาหารนะคะ ให้แม่ใบเตยกินนะคะ
มาลูกมา
ขอลง
เอ็นนอนคะ
โอ้พี่ควานเล่นด้วยแล้ว พี่ควานเล่นด้วยกับหนูแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ใบเตยก็
นายเอาย่าออกก่อนได้ไหมเดี๋ยวให้ใบเตยกินหัวอาหารก่อน
ยายทำไมไม่เข้าไปข้างใน ทุกทีหนูก็เข้าไปข้างในได้
ไปเข้าข้างในอยู่แต่ว่าน้องใบเตยเขาชอบมาเหยียบ
ป้อนทุกทีไม่เคยมีเหยียบ ปั้นเอาปั้นเอาให้เลย
สะคอยเลยสะคอยเลย เอาถอย
มาเมื่อยๆกินนมก่อนนะคะ มาเมื่อยๆน้องกินนมแล้ว
อร่อยวะอร่อยวะ กินแล้วอ่ะ
พี่ควานบอกอร่อยไหมนม
กินอะไร
อร่อยแล้วเนาะพี่ควานน้องได้กินผลไม้หวานๆจากแม่ๆก็ น้ำนมก็จะได้หวานๆอย่างนี้ละค่ะ น้องก็จะได้กินนมได้เต็มอิ่มหน่อย
นี่ดูก็ดีนะที่ตาเกตหรือเปล่า
คุณยายทำการป้อนหัวอาหารนะคะ วันนี้แม่ใบเตยได้กินหัวอาหารแล้ว
ถ้าน้องใบบัวกันนะ ถ้าน้องใบบัว ถ้าน้องใบบัวหยุดกินนมแล้วสิมาอันนี้เลย กินลูกกิน
เออเออเออ
เดี๋ยวน้องใบบัวจะมาแย่งนะลูก ถ้าน้องใบบัวกินนมอยู่
ได้
ลูก ลูกโอ้บุกนมอย่างคักเลยไหม
กิน
เหลือเหนื่อยอยู่
เออบุกนมอย่างคักเลย เดินเหนื่อยนะคะจากจากโรงช้างแห่งนี้ไปที่บ้านพักตรงน้ำที่กินน้ำก็สาม
กินซะละ
ห้าร้อยเมตรค่ะห้าร้อยเมตร
กินซะลูกกินซะ น้องใบบัวคันได้มาหรอก
ให้ ให้หลายพูด
อืมให้เยอะก็เยอะเกิน
ไม่ร้ายหรอกนะ มันจะได้มีแรงไปกลางคืนจะได้อุ่นเขา
ทองมันเต็นอื้ออื้อเลย
เอาลูกอ่ะจะเตยเอาแมว
บ้านนั้นมันเลยหน้า
โอ้ยใบบัวมาแล้วนะคะ มาเอาใบบัวไปทางไหนวะใบบัวจ๋านี่ มาลูก
มันเอาออกอะมันหลีดทำไมล่ะ ไม่เอาออก
เอาออกเอาใบบัวออกไป
เนี่ย
ไปทางนู้นไปทางนู้น
มาเล่นกับพี่ควานลูกมาเล่นกับพี่ควานแล้วแล้ว
ไปเลยกับความทางนู้นไป
เปอยู่ไหนวะพี่ควานมาไกวเปพี่ควานแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีเลยสวัสดีแม่แม่แล้วค่ะเออสวัสดีแล้ว
ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านที่ ที่มาเมตตาน้องใบบัวนะคะผลไม้น้องได้กินเรียบร้อยแล้ว พาแม่ไปอาบน้ำแล้วค่ะ
โอ้ยลุง
เฮ็ดนาเลย
หมุนนะลุง
จับมือสวัสดีนะ
ตอนนี้ กินห
สวยัสวัสดีสวย
วอาหารอย่างอร่อยอร่อยเลยแม่
จับเอาไว้ก่อนนี้ไม่แย่งแม่
ยกมือสวัสดี
แม่ใบเตย
แล้วหน่อย
เอา
ตุ้ยนุ้ยของเรานะคะกินหัวอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะคะ
ทักง่ายๆก็จำ
เออไป กินยังไม่ได้หรอกลูกเอ้ย
<laughs>
ยกมือขึ้น
น้องกินยังไม่ได้นะคะ
เออเล่นกับพี่อยู่ทั้งนั้น
เล่นกับพี่ควานรอนะคะอ่ะ
เออ
อ่ะสวัสดีค่ะ
เออจำจำลูกจำอย่างนั้นแหละลูกไปจำจำอย่างนั้นละสวัสดีจ้า
เอ อ พี่ควานกำลังเรียนให้สวัสดีค่ะพี่ควานให้หัดเรียน
จ้
เออจับเออบน
เอ
า
ลุง
อเก่งลูกเก่ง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 
เก่งเก่งเก่งเออสวัสดีสวยแม่แม่แม่ดูอ่ะสวัสดีจ้า
น้องกำลังเรียนหนังสือนะน้องเรียนสวัสดีจ้
จับเออ
จ้า
าพี่ควานกำลังสอนให้น้องเรียนสวัสดีค่ะ
จำจำนี่ล่ะคือภาษาแล้วสวัสดีค่ะ
เวลามา หาแม่แม่ก็จะได้สวัสดีแม่แม่นะคะลูก
สวัสดีสวยแล้วลูกเว้ยสวัสดีสวยก่อน
สวัสดีสวยนะคะ กำลังเรียนรู้นะคะกำลังหัดเรียนรู้อ่าตอนนี้จะทำลายของแม่แล้ว
เอาออกหาเลย
น้อง
เล่นแล้ว
ให้แม่กินก่อนลูกให้แม่กินก่อน
มานี่มันชอบชี้เลย
แต่ถ้ามันชอบไม่ชอบแย่งเขาแม่
เฮ้มาเฮ้
น้องบัวมานี่น้องบัว
ชอบเล่น
ชอบเล่นค่ะ
เพี่พี่
บัวอยู่ข้างบนนะให้แม่กินก่อนลูกให้แม่กินก่อนแม่กินเร็วๆหน่อยไปเตย
ยายให้เยอะเกิน
มานี่มานี่ เพี่ พี่พี่
กำลัง กำลังหยอกกันกับพี่ควานอยู่นะคะ
นี่ละจ้า
หนูไม่ยอมหนูจะไปกินด้วยเอาลองปล่อยสิเขาจะทำยังไง
บัวช่างยังไม่ทำไมกับทางคนทางวะ
ลอง
เหยียบ
แม่
ปล่อย
แล้วเนาะ
แม่
ทำได้มันก็เหยียบแล้ว
ลองปล่อย อ่ะเทดำแล้วคุณแม่บอกว่า
นี่ลูกลูกนั่นแหละ
ดำเอาเลย
โอ้ยอย่างนี้แล้วลูก
นั่นเล่นเราเนี่ย
อย่างนี้แหละตาคันเองให้ก็
อย่าให้หลายให้น้อย
เหยียบถัง กินซะละกินซะแม่กินไป
ให้หลายไม่ได้กินหรอกนะลูกมันเล่น
อวสานหัวอาหารคุณแม่แล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะน้องใบบัวไปแกล้งแม่ทำไม
แกงแม่ทำให้ลูก
นะ
กินไม่ได้เนาะ
กินไม่ได้หรอกมันกินยังไม่ได
ชอบ้เล่น
กินเลยแต่เลี่ยเลี่ยแล้ว
อ๋อ
หลายคน
เออ
ไม่เป็นไรค่ะก็
กินไปเถอะอ๋อได้ประตูแม่เราไปให้กิน เขาก็เล่มเขากินหมดได้ตา
ทั้งกินทั้งเล่นเนาะ
เออเขาก็เล่มเก็บของเขากินจนหมดเลยไม่ทิ้งหรอกมิแต่ลูกสาวเขาเตะออกมา
<laughs> แม่ใบเตย โดนน้องใบบัวแกล้งแล้วโดนลูกสาวแกล้งแล้วนะคะ
ยาหน่อยมาเลยมาแม่มาเลยมาบัวจ๋ามาทางนี้มา
น้องบัวอย่าแกล้งแม่ค่ะ เออเออไปหายายแล้วเร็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 ว
ละมาทางนี้มา แม่ไปไว้มาทางนี้มา
เอ้ยเอ้ยเสียงอะไรวะ
มาจ้ามาทางนี้มาเอามาทางนี้กันก็ได้ลูกมามาทางนี้มาอย่าไปกวนของแม่ให้แม่เขากินก่อนเถอะมา บัวจ๋ามาทางนี้มา มานะคะ นะคะมาทางนี้เร็ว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 มาหาแม่ทางนี้มาละมา
ไปดูนะคะ คุณยายจะ
มามาได้กับพี่ควานทางนี้พี่ควานแม่ใบเตยกินก่อนมาลูกมา
หลอกล่อไปไหนนะคะเพราะว่าจะกวนแม่กินหัวอาหารนะคะ
น้องใบบัว
คุณยายหลอกล่อให้ไปเล่นด้วยนะคะ
ละมาทางนี้มา ใบบัวจ๋ามาทางนี้ค่ะมา
<laughs> น่ารักจริงๆเลยนะคะ แสนรู้ค่ะ หลอกหนูไม่สำเร็จหรอกยาย หนูรู้อยู่นะคะ <laughs>
อย่าไปกวนของแม่ได้แม่กินเถอะลูก
โอ้ยนอนอนอ
หนูจ๋ามาทางนี้ลูกมาจ้าเอ จ้าเอใบบัวมาทางนี้ค่ะมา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 หาแม่มา คนเก่งคนเก่งคนเก่งมาทางนี้มาพี่คนเก่งคนเก่งเย่มาทางนี้ลูกมามามา นี่นี่มาไม่จะให้เล่นนี่มามาที่มาอ่ะเรียกเรียกกันมาก็มาเล่นมา มานะคะ พี่ควรก็จะนอนพักผ่อนแล้วค่ะดูใบบัวจะวิ่งมาหาพี่ควรเร็วๆเข้าพี่ควร มาทางนี้ค่ะมา
ใหญ่พวกคนกินเนี่ย
เออ
เป็นก้อน ตั้งก้อนเลยไงใหญ่มาไป อันก้อนกิน เทไว้พวกกิน
ของฉันกินหมดแหละขวดกินหมด
เป็นยังไงแม่เอาน้ำมันสไลด์มาเช็ดให้หรือยัง
เออไอ้พวกเขามาทำให้
พี่ควานเอาน้ำมันสไลด์เช็ดให้จะเข้าเนี่ย
ไหน
เอาไอ้น้ำเกลือมาล้างแผลให้ในจักหน่อย เอาเอายิบมาให้ย่ายก็ได้แล้วก็ย่ายก็แต้มให้เอา พอมันเป็นหาย ไปเอามาแต้มจะเข้าเลย
สร้างแพ้เลย
โอ้ยเขาไปเล่นแล้วยางมา
เดี๋ยวให้ยาย ล้างแผลอันน้อยๆให้น้ำเป็นแผลถลอกนิดหน่อยค่ะแม่แม่ไม่มีอะไรมากค่ะเดี๋ยวน้องก็หายนะคะ แม่แม่ทุกท่านอาจจะเป็นห่วงน้องใบบัวเนาะไปเล่นซนค่ะได้แผลถลอกมานิดนึงค่ะ ตรงขาหน้านะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะ เอาน้ำมันสไลด์มาล้างให้ค่ะ
แล้วลืมไปไปเลยพูดตรง นี่เดี๋ยวกินได้เลย
คุณตาก็นู่นละค่ะ เตรียมถังน้ำจะเอาไปเติมน้ำมาให้แม่ใบเตยนะคะ ก็ต้องไปเอาอยู่ที่ในบ้านเลยนะคะที่ที่พัก ควานช้างนะคะก็ ลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่าต้องต้องไปไปเอาน้ำที่ที่บ้านพักนะ ที่นี่ไฟไม่มีค่ะน้ำก็ไม่มีค่ะต้องต้องไป ไปเอาที่บ้านพักอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้ก็ยัง แกล้งคุณแม่เหมือนเดิมนะคะยังแกล้งอยู่ หนูจะกินด้วยค่ะหนูจะกินด้วยค่ะ
ไอ้เบิดวน
หนูจะกินด้วยค่ะเดี๋ยวคุณยายเอา น้ำเกลือมาเช็ดแผลให้นะแผลถลอกนิดเดียวค่ะ สีดำๆอยู่ทางนู้น
ใบบัวจ๋ามาทางแม่ลูกมา น้องใบบัวมาทางนี้แล้วลูกนะ คนเก่งไงมาทางนี้แล้วมาลูกหลานมา
มาหายายเดี๋ยวยายเช็ดแผลให้แล้วมา
บัวจ๋าน้องใบบัวมาทางนี้เร็ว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 คนเก่งมา
แผลถลอกนิดเดียวค่ะมาแล้วมา
มามาทางนี้
มาแล้วคนเก่งแล้ว
มาจ้ามาไปแกล้งแม่อยู่นั่นแหละมา มานี่เร็วเร็วลูกหลานเร็ว มาจ้ามามาทางนี้มา บัวดูอะไรนี่บัวดูอะไรมานี่มา มา หาแม่ก่อนนะลูกมา
รู้งานค่ะรู้งานรู้ว่ายายจะ
พ่อควร มาเช็ดให้เขาหน่อยสิ เพราะว่า เขาไม่ออกจากแม่เขา
รู้ค่ะรู้
รู้นะรู้ว่าเราจะทำแผลล้างแผลให้
รู้ค่ะรู้
มาสิคะมา